สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมกันมาชม วัวเป็นสัดนะครับแล้วก็ จะมา อธิบายเรื่องโคยืนนิ่งครับคือคือโคยืนนิ่งสมมุติว่าเกษตรกรท่านหนึ่งที่ว่าไม่มีตัวผู้น้อยๆอยู่ใกล้ เราก็สามารถเอาตัวเมีย เอามาอยู่ใกล้ๆได้นะครับแล้วก็ การผสมเทียมจับสัดผสมเทียมนี้ให้มีโอกาสติดสูงนะครับ นี่ครับก็สังเกตครับตัวเมียก็ จะนี่ครับจะอยู่ใกล้กันแบบนี้นะครับอีกสักพักก็ ก็ขึ้นนะครับ ก็ดูว่าถ้าการจับสัดผสมเทียมนี่เราก็ต้อง จับสัดตัวเมียที่เป็นสัดนะครับต้องยืนนิ่ง แล้วก็ เราจะนับไป กี่ชั่วโมงนะครับ นับไป การผสมเทียมนี่ก็คือดีที่สุดก็คือประมาณ สิบสองถึงสิบแปด ชั่วโมงครับระยะเวลาที่การ ผสมเทียมที่มีโอกาสติดสูงนะครับนี่ นี่ครับดูครับ ก็แล้วแต่บางตัวนะครับบางตัวเป็นสัดเร็วบางตัวก็เป็นกับสัดเร็วบางตัวเป็นกับกับสัดช้าครับ เดี๋ยวค่อยดูครับนี่ครับก็ยืนนิ่งตัวนี้ก็ตัวดำนะครับตัวดำเป็นสัดครับ นี่ครับ คือแม่วัวตัวดำนี่เป็นสัดครับเป็นสัดชัดเจนครับ นี่วัวตัวดำนี่เป็นสัดชัดเจนแล้วก็ เดี๋ยวคอยดูว่าตัวขาวแม่ตัวขาวนี่จะขึ้นโคมตัวดำไหมครับดูครับ ครับนี่ครับนี่นะครับ นี่ครับ ก็คือ แม่วัวตัวดำนี่ครับเป็นสัดครับ การผสมเทียมนี่เราก็เริ่มเอ้ก็เริ่มนับไปเลยครับ สิบสองถึงสิบแปดก็ประมาณช่วงเช้าครับผสมเทียมก็พอดีนะครับ พอดี นี่นะครับ นี่ก็ยืนนิ่งครับนี่ ถ้ายืนนิ่งแบบนี้ครับ การผสมจริงนะครับ ก็ผสมได้เลยครับ แต่ว่าการผสมเทียมนี่เราต้องนับระยะเวลาครับ สิบสองถึงสิบแปด ชั่วโมงแล้วก็ถ้าไม่ติดเราก็ต้องแก้ไขปัญหากันต่อไปนะครับ นี่ ตัวเมียก็เช็คสัดกับตัวที่เป็นสัดได้นะครับเพราะว่า สัตว์พวกนี้เขาจะได้ กลิ่นกันนะครับเพราะว่าเป็นสัตว์ของธรรมชาติครับ ก็จะจะขึ้นโคมกันไปมาๆเลยนะครับนี่ นี่ก็คือยืนนิ่งครับนี่ ถ้าผสมจริงนี่เอาพ่อพันธุ์มานี่ก็คือว่า ตัวเมียตัวดำนี่ครับจะไม่ขยับเลยนะครับ คือระยะเวลาที่พอดีครับนี่ คลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายเรื่องการจับสัด ผสมเทียมแล้วสมมุติว่าเราไม่มีตัวผู้น้อยหรือว่าตัวที่จับคอยจับสัดให้เราเราสามารถเอาตัวเมีย มาอยู่ใกล้ๆขึ้นโค้งได้ไหมก็ได้ครับได้ครับนี่ นี่นะครับแบบง่ายๆครับ ลองเอามาอยู่ใกล้ๆกันครับ นี่ ท่านใดที่มีความรู้ การจับสัดวัวการผสมเทียมการผสมจริงระยะเวลานี่ก็ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ คือ แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้ครับนี่ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ นี่ สังเกตดูนี่เป็นสัดชัดเจนมากครับตัวดำนี้ เราดูยังไงนี่ครับ ก็คือ เพศบวมแล้วก็มีน้ำเมือกครับนี่ เป็นสัดชัดเจนมาก ดูครับแม่วัวขาวนี่ก็ไม่ไปไหนนะครับดูครับ ก็เป็น กรณีศึกษานะครับศึกษา ผมก็ทดลองเหมือนกันครับผมก็ทดลองเหมือนกัน นี่ครับ ทดลองไว้กับแม่วัวผมตัวหนึ่งครับเพราะว่า จับสัดเพราะว่าตอนนั้นก็คือแม่วัวของผมนะมันนิ่งครับ ตอนประมาณช่วงเย็นนี่แหละครับช่วงเช้าผมก็ผสมก็มีโอกาสติดสูงครับ เนี่ยคอยดูว่า นี่ครับ นี่ก็คือ วัวยืนนิ่งแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่า แม่วัวที่เป็นสัดยืนไม่นิ่งแล้วคุณนับเวลาไปนี่มันอาจจะผิดพลาดนะครับ นี่ ก็ ศึกษากันไปนะครับเป็นจากประสบการณ์ครับ นี่ก็บรรยากาศช่วงเย็นครับบรรยากาศดีครับวันนี้ครับ แม่ขาวนี่ก็เปิดครับประมาณสี่สิบห้านะครับราคาเนื้อก็ ผสมแล้วไม่ติดครับ ก็ท่านใดที่ อยากจะเอาไปผสมต่อก็ลองเอาไป ล้างมดลูกแล้วก็ไปทำ อะไรที่ ให้แม่วัวตรงนี้มันติดครับนี่ครับดูครับ นี่ครับ เป็นสัตว์ชัดเจนมาก เฮ้วัวตัวดำนี่จะนี่ครับ นี่ก็คือการยืนนิ่งครับนี่ ตัวเมียก็ขึ้นได้นะครับ แม่วัวตัวดำนี้น่าจะมีอายุแล้วครับเพิ่งแยกลูกไปนะครับท่านใดที่สนใจก็ผมก็ไม่แน่ใจครับว่าแกเปิดเท่าไหร่แต่ก็น่าจะประมาณ สองหมื่นห้าพัน นี่แหละครับนี่ เอาไปอาจจะมีอายุแล้วครับเอาลองเอาไปทับดูครับเผื่อติดอ้วนก็ดูว่าพวงหางก็สวยเหมือนกันนะครับ แข้งขาก็ดีครับนี่ ชี้ก็กระชับดีนะครับนี่แม่วัวตัวนี้แต่เพียงแค่ว่ามีอายุแค่นั้นนะครับ พวงหางนี่เป็นพวงใหญ่เลยครับลองเอาไปทับจริงดูครับเผื่อติด นี่วัวอยู่บ้านเขาลิ้นใต้ครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ นี่ ก็ฝากเพจด้วยนะครับฝากเพจ JK เกษตรฟาร์มเหมือนกันนะครับท่านใดที่ Facebook ก็ลองไป กดติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับ แล้วก็ เพื่อแบ่งปันความรู้กันเข้ามาได้ครับ ผิดพลาดยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ นี่ เพราะว่าเกษตรกรเลี้ยงวัวคนรักวัวนี่ก็ก็จะคุยกันในไปทางแนวเดียวกันนะครับอาจจะเจอปัญหาหลายๆอย่างครับ ก็แลกเปลี่ยนความรู้กัน ไม่เสียหายอะไรครับนี่ แม่ดำนี้ก็น่าจะ เป็นสัตว์ช่วงเช้าครับ นี่ครับ ผสมจริงนี่ เรียบร้อยครับแบบนี้ครับ ผมในการเดินผสมจริงนะครับผมก็พยายามถามเกษตรกรครับว่า วัวยืนนิ่งหรือยังนี่ครับผมก็พยายามถ้าวัวยืนนิ่งผมก็จะไปผสมจริงให้ครับถ้าวัวไม่ยืนนิ่งนี่ ผมก็จะไม่ไปนะครับ อาจจะเสียเวลาครับ เราจับสัตว์ไม่แม่นครับ ผสมจริงนี่ถ้ายืนนิ่งแบบนี้ก็ก็คือได้ครับต้องดูเพศถ้าเพศหดก็ มีโอกาสที่ไม่ได้ครับ เสียดายครับแม่วัวขาวตัวนี้ครับสวยสง่ามากเลยครับ หนาด้วยครับ เนื้อหนังนี่หนาแต่ น่าจะผสมไม่ติดเลยครับนี่ดู ท่าทางครับ โอ้สวยมากครับ เสียดาย ดูครับเพศบวมมากครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับนี่ บรรยากาศก็สวยงามครับ อยู่ บ้านนอกเมืองกรุงไม่ได้เห็นสภาพบรรยากาศแบบนี้ตามวิถี อีสานบ้านนาของเราครับก็ ชมบรรยากาศ การเลี้ยงวัวแล้วก็บรรยากาศสวยๆครับ เป็นสัตว์ชัดเจนมากครับ การจับสัตว์นี่เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวครับ ควรศึกษาไว้ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนี่จับสัตว์แบบแม่นแล้วนะครับ แต่ผสมไม่ติดนี่ก็คืออีกปัญหาหนึ่งครับ เนี่ยก็คือยืนนิ่งครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นเกร็ดความรู้น้อยๆครับ สวัสดีครับ